ไปดู ว่าอะไรจะโหลดเสร็จ ได้ปืนกากแน่เลย อัพโหลดว่าอะไรจะเสร็จ โอ้ยแล้วอ้าวว่าแล้วไง เดี๋ยวผมจะฆ่าคนให้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปเฮ้ยมันมา นี่ปลอมเป็นหญ้า เราจะปลอมเป็นหญ้า อินปลอม เฮ้ยมันใช้ เลือด มันใช้เลือดก็เลยจะตายเฮ้ย มาช่วยกูก่อนมาช่วยก่อน ขออภัยเดี๋ยวตัดไปเลย รอบสองแล้ว มาดูอีกครั้งโอ้แป๊บเดียวถึง100ที่อัด ขอ นี่ใช้ปืนนี้
มึงอัดคลิปอยู่ไง
ใช่ มายุ่งอะไรด้วย
เฮ้ย
ยุ่งอะไรด้วยโอ้ต้อง ไม่ต้องมายุ่ง น่าจะเจอคนนะครั้งเนี้ยน่าจะไม่
มาแล้ว
แพ้ เฮ้ยไอ้เพื่อนล้มช่วยตรงไหนวะ นั่นไงเห็นศัตรู เสร็จกูนี่ เอา โอ้ พอผมได้ตัว พอได้ตัวเก่งก็กากเลย เพื่อนไม่มาช่วยอ่ะ ฆ่าใครได้หนึ่งคนวะ เอ้ย ครั้งเอ้ยสูสีว่ะทีมนี้ โอเคต่อไปใช้ปืนนี้ดีกว่า น่าจะโขงนะเนี่ยเห็นเพื่อนใช้ ถ้าอยากเก่งก็ต้องยิงอย่างนี้ เนี่ย มันโดนอย่างเงี้ยมันก็จะแพ้เลย สีเดี๋ยวตัด ไม่ว่าทำไมต้องตัด เดี๋ยวเวลามันเกินที่อัดคลิป นี่ไงอัดแล้วโอ้ยทำไมมันค้างวะเมื่อกี้ นี่เท่ไหมตัว เดี๋ยวรอคนมา แบ็คลูเฮ้ย อยู่ไหนวะ ไม่น่านะ นี่ไง ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น เย้ฆ่าได้เยอะมาก ตัด เสร็จแล้ว อัปเกรดดีครับ อัปเกรดจะได้เก่ง ใส่หมวก ใส่นี้ อัปเกรดได้นะ อัปเกรดไปเลย นี่ เดี๋ยวตัด มาแล้ว เราจะชนะไหมนะ เราจะหลบตรงนี้ก่อน เห็นแล้วมันอยู่ข้างบน น้ำเห็นโคตรเยอะ ตายเฉยเลย อ้าว ตายเฉย ตายเฉย ไม่มีคนมาช่วย แบ็ครูม มันมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย อันสูสีกันมากทีมเนี้ยเราตัดไปตอนโคตรจะสูสีอะเมื่อกี้เกือบชนะ พอเราอัปเกรดปืนเราก็จะเก่งขึ้นตัวเราเท่ไหมครับ นี่ไง มาแล้วเราจะมาฆ่าคนกัน อ้าวแป๊บเดียว 5อย่าเพิ่ง500นะ เฮ้ยเห็นมันแอบเดี๋ยวมันฆ่า ใครก็ได้เป็นกองข้างบน รับทราบครับ เฮ้ยรับทราบ อ้าว มันเห็น พักเลือดก่อน อยู่ไหนของมันวะ เฮ้ย มันช่วยกันเหรอ มันช่วยกัน งานใหญ่แน่ ขอลาไปก่อนที่อัดคลิปเกิน